ครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พระ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางนะครับมาหาปู่ ศูนย์ เก้าเจ็ดนะครับผมโค้งสุดท้ายใกล้มือเขามาแล้วนะครับผมมาให้ปูเน้น ให้ปูย่ำให้ นะครับเอามาถึงแล้วครับมากราบนมัสการปูน้ำกันท่านผู้ชมนะครับงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กราบนมัสการครับปู
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
โอ้เจริญพรเจริญพร
ครับ
มื้ออื่นเกิดรวยแล้ว
ครับผม
อืม
ฝันดีปะปูเน้นตัวไหนครับ
ฝันอยู่
ฝันอยู่ที่ปู
อืม
ครับผม ตั้งแต่มาจำอยู่นี่ฝัน ฝันแล้วมาปู
ฝันแล้ว
ครับผม อืม เอาปูจะเขียนให้เอาเขียนเขียนให้เส้นนี้ให้ผมปู
ให้เจ้าเขียนเลยวะ
อ่าปูจะเขียนให้อะนี่บอก
ให้เจ้าเขียนเลยอะ
เปลี่ยนมาปูให้ปูเขียนละครับผม
ข้อยให้ไปมัน
ครับ
ตัวใดก็
นี่ครับที่ปูให้ให้
ห้าศูนย์ห้าบ่
บ่มีครับผม ปูให้เบา
โอ้ โอ้นี่ให้ต้องงวดนี่
ครับที่ปูให้อ่าตองวดที่ให้ผมไป มีแปดศูนย์สี่ ศูนย์หกแปด นะครับวิ่งศูนย์
อืม
ล่างสองเก้ากับห้าเก้า นะครับ ปูให้มีศูนย์สี่ นะครับศูนย์สี่สามศูนย์ศูนย์หกหกแปด ครับผม ปูจะมีเพิ่มตัวเน้นบ่หรือจังใดปูคงสุดท้ายเนี่ย
โอ้นี่ข้อยให้เจ้า
ครับ
โอ้หางเดียวคือสองหางเนาะ เอาตัวมันขึ้นนี่ที
อ่า
ตัวมันขึ้นนี่เนาะ
ฝันในเมื่อคืนนี่บ่ปู
เออ
ครับ อ๋อท่านผู้ชมปูเขียนให้ปูว่าฝันได้เมื่อคืนนี่ ครับ ครับปู อ๋อท่านผู้ชม
มันโตอีหยังค่ะปู่
หาบ่ปู
อืม
ห้าเก้า โอ้
ฝันว่าจังไดเจ้าค่ะปู่คือได้หาเก้าค่ะ
วันเห็นกบไหม
ฝันว่าเห็นกบ
อืม
โอ้
ได้จับบ่ละปู
จับแล้วถึงมาเก็ดน้ำวะ
ได้จับ <laughs>
<laughs> มันสิมาตัวเก่าซะวะ
ครับ
ที่จริงข้อยก็มักเลยเก้าเจ็ดห้า
เก้าเจ็ดห้าบ่ปูเอาแต่ว่าปูคือให้อันนี้เป็นห้าห้าหกบ่ปู
เออมัก ห้าห้าหกห้าห้าเก้า
ห้าห้าหกห้าเก้าเอาคือคือได้
ข่อยมักข้องใจตัวหนึ่งข่อยบ่มักมันต่อไป
หาเก้าก็มีที่ให้ไว้ต่องวดอยู่เดะค่ะ
ของใจตัวใดปู
อืม ห้าสี่นี่แหละข่อยบ่มักสี่นะว่า
<laughs> ครับ จังไหนคือจะเป็นหาซีคือว่าหาซีปู
มันเห็นเป็นตัวไหม
ฝันว่าได้จับกบก็จะว่าเป็นหาเจ็ดบ่ปู
สงสัยอยู่เลยนะ
ครับ
มันข่อยบ่ให้หลายหางนะเพียงแต่ว่าข่อยก็มั่นใจว่า
ครับ
เลขมันสิมีเก้าบ่ว่าเห็นกบนี่
ครับ
เห็นกบเด้
ครับผม
เอาเท่านี้ละ
เท่านี้บ่ปู
อืม เลขโอ้ย ตัวนี้ข่อยฟันธงให้เพิ่นมื้อนั้นนี่
ครับ
อืม
หาศูนย์หา
อืม
เอาท่านผู้ชมปูให้มาโค้งสุดท้ายมีห้าศูนย์ห้า
อืมเอาเท่านี้ละ
ห้าห้าหกห้าห้าเก้าปู
เออ
อืม เอานี่ครับท่านผู้ชม อ่ะแต่ว่าผู้ใดมักในชุดชุดที่ปูให้ตองวดนี่กะ ติดไว้เนาะปูเนาะ
อืม
แปดศูนย์สี่นะครับเดี๋ยวเบ้าเถาเขียนให้เขียนให้ไม่เขียนให้เพิ่มท่านผู้ชม ชุดที่ปูให้เน้นให้เน้นนี่บ่ปูชุดนี่บ่ปู
เออ เน้นเน้นนี่
ครับ
แต่ว่าตัวนี้นี่ต้องล่างบนเด้
ต้องล่างบนบ่
หาเก้านี่อืมอืม
หาเก้านี่บ่ปู ครับผม
เพราะว่ามันอยู่ในหูแต่ไม่ข่อยก็ตีว่า
ครับ
ศูนย์ห้าศูนย์ห้าเก้าข่อยตี
ครับ
หูนี่มันต้องเป็นกลมศูนย์ศูนย์มันต้องเป็นศูนย์มา
ครับ
วันนี้ข่อยก็เลยเดินจงกรมพิจารณาไป
ครับ
ว่าเก้ากับห้านี่มันต้องมาว่ะ
ครับปู
เพราะว่ากบนี่แต่เก้ามันก็เป็นเก้าผู้เทียนกับ
อืม
ค่ะ
กล้องเขาเนี่ยกล้องเขาเนี่ย
ครับผม อืม
แต่ว่ามันสำคัญไปจกกินนี่ติเดี๋ยวนี้มันบ่มักเก็ดแท้
จังไหนปูจกมีกองเข่าพอบ่ปู
เออกล้องเขาแล้วเราไปจกกินนะ
ครับ
จกกินเขา
อืม
คนมากก็ได้เก่า
กบนี่ได้จับเลยบ่ปู
จับเลย
ตัวใหญ่บ่ละปู
ตัวบักใหญ่เลย
อ
อืม
ได้หืลายสำเร็จเนี่ย
ม ครับ
ค่ะ
คือจังหน้าทงเก่าเนี่ยคือยังขึ้นไปโพ้นโก
อืม ครับผม
ค่ะ
ไปก็พอไปถึงโพ้นโก
ครับ
บัดนี้ตอนลงมานี่เห็นกบเขาเบ้าบัด
ครับ
แนวเขาเขียวเนาะมันเขาเบ้า
ครับผม
ก็กำเอากำเอาแล้วกำกบมัน
ครับในฝันนั้นมันบ่ปู
เออ
อืม
ข่อยยังบ่หักขา
ครับ
ข่อยย้านบาปข่อยมีแต่กำเอากำเอา
ครับ
อืม ค่ะ ฝันเมื่อคืนนี่แม่นบ่เจ้าค่ะ
เออเมื่อคืน
อืม
โอ้ ค่ะ
ข่อยรู้มันเลขเขาแล้วอ่ะ
เอาคือหาหาหกนี่กับไอ้หกกับเก้าบ่ปูนี่
เออกลับ
โอ้เลขหาปูท่านผู้ชมห้าแต่ว่าให้เน้นตัวนี้
อืม
ห้าศูนย์ห้านี่บ่ปู
เออ
โอ้ ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเบาเถาเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อ
มาเที่ยมันโชคปีใหม่
ครับปู
ค่ะ
อืม
อืม ห้าได้โชคเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เอา อึบอันนี้ชุดที่ปูให้ต้องงวดเดี๋ยวเบาเถาจะอ่า เอาเขียนให้ท่านผู้ชม
ตัวนี้ออกยากดุนๆออกทีหนึ่งแต่ข่อยก็เคยบอกเพิ่นถูกอยู่แต่หลายปีแล้วเด้
ครับ ครับปู
ตอนนั้นข่อยอยู่ภูเขียว พอดีคนผูกคอตายก็เลยไปนั่งเอา
ครับชัยภูมิบ่ปู
เออภูเขียวชัยภูมิ
โค้งสุดท้ายปูเน้น ห้าศูนย์ห้า ห้าห้าหก ห้าห้าเก้าอ่ะ นะครับ
สามหาง
สามหางคือให้เน้นหางนี่
เออ
หางนี่ให้เน้นตัวนี้
เออ
อ่า
เออนั่นล่ะ
เอาท่านผู้ชมห้าเก้านะครับ ปูย่ำ
คันที่เอากันหลายหางมันหลายหางโพด ผู้ใดมักหางใดก็จั่งเอา
อ่า แต่ว่าให้เน้นเน้นนี่เรียกว่าปูสองตัวตัดเอาวะครับผม
อืม เออเออ
ครับ เอานี่ชุดที่ปูเขียนให้พี่น้อง
อืม
นะครับ อันนี้เอาชุดที่ปูให้ตองวดยังมักบ่ปูชุดนี่
มัก
ครับผม อ่า
มักขนาด
ผู้ใดมักชุดนี้กับแปดศูนย์สี่เนี่ยบ่ปู
เคยบอกเพิ่นถูกเด้
ครับ
อยู่อั่นหนองสูงอยู่
อืม
อยู่บ้านหนองโอเนี่ยเคยบอกเพิ่นถูก
ครับ
บอกบ่ต้องกลับเลยเด้บอกเพิ่น
ครับผม
ก็ย่างหาผู้บอกข้อยก็ไปบอกปั๊มน้ำมันเนาะบอกเราผู้เดียวบ่ต้องกลับ
ครับ อืม
แล้วก็เต็งแล้วแล้วหมื่นบาท
อืม หาเก้านี่ปู
เออนั่นสิ
หาเก้ากับตรงกับตัวนี้เนาะปูที่ปูให้ที่แรกนะครับเนาะ
เออ เออ
อ่าท่านผู้ชมผู้ใดมักชุดนี้คือ บนวิ่งศูนย์นะครับ ชุดที่ปูให้ตองวด นะครับบนวิ่งศูนย์
เสียงดวง ลูกหลานปีใหม่ก็ อั่นอย่าไปทุ่มหลายๆเออ ก็เอาพอดีพอดี อย่าให้มันได้ตอนเจ้าของ
เอา อันนี้ศูนย์หาตีจากฟันจับกบนี่บ่ปู กบนี่หู้บ่หรือจังไหนก็ได้ศูนย์หาเนี่ย
อันนี้ติ
ครับ
ตั้งแต่ต่องวดอันผู้หญิงเฮ็ดบักพร้าวหล่นแม่นบ่
ครับ
ข้อยก็เลยว่า ตีตัวนั้นนำแล้วก็มันมามันมาหลายเที่ยอีกเห็นบักเขียบเห็นบักม่วงไปจั่งซั้น
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยว่าโอ้ศูนย์มันสิมาอีหลีบ่วะ
ครับ
เออ ข้อยก็เลย เอาตัวนี้แหละ
เอานะครับ ปูให้เน้นชุดนี้ครับ ชุดสามตัวนี่พี่น้องปูเขียนให้
มันเคยมันเคยออกอยู่เด้
ครับ
เออ
นะครับ โค้งสุดท้ายนะครับสามตัวคือหาศูนย์ห้าห้าห้าหกห้าห้าเก้าด้วยพี่น้องเด้ออันนี้เบาเถาวงตามปู
อืม
นะครับ วงตามปู นะครับ อันนี้ปูเขียนให้ นะครับ ชุดตองวดหาเก้าก็ตรงกับชุดที่ปูให้ตองวดครับผม
อ่า
สองเก้านี้ยังเด่นบ่ปูล่างนี่
เด่นอยู่
เด่นคือเก่าที่ปู
อืม อืม มึงข่อยบ่ถิ่มได้เป็นหยัง
อืม ครับ
สองตัวนะ
อืม นะครับชุดชุดแรกที่ปูให้มีแปดศูนย์สี่ครับผมศูนย์หกแปดศูนย์สี่สามศูนย์ศูนย์หกหกแปดนะครับชุดแรกนะครับอันนี้ชุดบนชุดล่างวิ่งเก้า สอง เก้า ห้า เก้าอันนี้โค้งสุดท้ายปูให้เขียนให้ชุดสามตัว ท่านผู้ชมนะครับเขียนให้ชุดสามตัว ห้าศูนย์ห้า ห้าห้าหก ห้าห้าเก้า
หนึ่งสองสาม
นะปู
สามห้า
สามหางเน้นที่ห้าห้าศูนย์ ปูวงนี่ครับเบาเถาวงตามปูชุดนี้คือหาเก้า
อืม
มาบนมาล่างนะปูชุดนี้
อันโง่ขึ้น มักถึงบนถึงล่างนะ แต่ว่าขั้นใจเจ้าของขั้นเจ้าของซื้ออีหลีนี่เอาหกไว้ล่างวะ
หกติดหกไปล่างว่ะปูเอาอันนี้ชุดนี้ปูให้หกไปบนเด้
เนี่ย
ล่างปูให้เก้าปูว่าเก้า
มันลนมันลน
ครับ
เก้ากับขั้นนั้นเก้ากับหกมานี่ข่อยขึ้นยากขึ้นยาก
ครับผม
ตียาก
อืม
แต่ว่าขั้นบักเกียกมานี่หัวเจ็ดคักๆแล้ว
เจ๊กมาเป็นเจ็ดบ่ปู
อืม
อืม
อ่าที่มันโศกปีใหม่
ครับหามันโชคใส่ปีใหม่นะปูเนาะ
อืม
ครับนั่นแหละครับผมก็เลยไม่ให้
อันก็เชียร์เจ้าของฝันน้ำเด้อเจ้าก็ได้
ครับผม
เออ ก็อย่าเชียร์อืมอะไรเชียร์เจ้าของมั่นใจน้ำเจ้าของศรัทธาคือความเชื่อ
ครับปู
เออ มักตัวใดหยุ่นใส่ตัวนั้นนะ
โยนใส่แต่นะครับปูตัวฝันผมก็โยนแล้วปูฝัน
เออ
ครับ
แต่บ้านเลขที่ข่อยหนึ่งสี่สองข่อยยังบ่มักนะ มันดังเลขสี่สอง
เออ ครับเอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับเนาะปูว่าเอาโชคใส่ปีใหม่พี่น้อง
เอา อืม
นะครับนี่ชุดที่ปูให้ต้องงวดกายทิมนะครับโค้งสุดท้ายปูเน้นให้สามหางห้าศูนย์ห้า ห้าห้าหก ห้าห้าเก้านี่ครับปูเน้นคือห้าศูนย์ห้านะครับเนาะผู้ใดมักชุดนี้กับสองเก้าห้าเก้าก็ตรงกัน นะครับผู้ใดมักแปดศูนย์สี่ก็ยังเน้นอยู่พี่น้องนะครับ ปูวงให้นะครับเอาตัววงเลยถ้ามักชุดนี้ก็คือแปดศูนย์สี่ศูนย์สี่ถ้ามักชุดนี้สามตัวคือห้าศูนย์ห้า ห้าหก ห้าห้าเก้าเน้นที่ ห้าศูนย์ห้านะครับแคปหน้าจอครับผม ปู่ศูนย์เก้าเจ็ดกราบขอบคุณขอบคุณปู สาธุให้ได้โชคนะปูเนาะ
เอาเอาเจริญพรรวยๆเด้อปีใหม่ให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อให้ได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
ครับสะ ครับปู
ค่ะ
ให้รวย
สะ
สาธุค่ะปู่
รวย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 
สาธุครับผม
สาธุค่ะ